สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ผลงานรัฐบาลกองทัพ น่าจะจบอีกยกครับ นับว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่วันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ จี บี ซี เป็นวันที่สาม ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด ตำบลคลองใหญ่ อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี ฝ่ายไทยนำโดยพลเอกณัฐพงษ์เผลาแก้ว รองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ในฐานะประธานเลขานุการ จี บี ซี ฝ่ายไทย ฝ่ายกัมพูชานำโดยพลตรีแยมโบราแดน ในฐานะประธานเลขานุการคณะกรรมการ จี บี ซี ฝ่ายกัมพูชา ผลเบื้องต้นออกมาน่าสนใจครับ ร่างข้อตกลงถูกส่งไปมาเพื่อแก้ไขให้เป็นที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่าย ในส่วนของฝ่ายไทยจะนำข้อเสนอดังกล่าวส่งมาให้ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติที่มีนายกอนุทินเป็นประธานเคาะว่าจะเอาไง เนื้อหาสาระในร่างแก้ไขข้อตกลงฉบับที่หกนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆ แต่มีการจัดเตรียมสถานที่การลงนามไว้แล้วที่จันทบุรีนี่แหละครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม จะเป็นการลงนามระหว่างพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมของไทยกับพลเอกเดียเซยฮารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชา สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือต่างฝ่ายต่างหยุดยิงในเวลาที่กำหนดและติดตามผล เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่าฝ่ายไหนละเมิดข้อตกลงหรือไม่ ส่วนรายละเอียดก็ต้องดูว่าเป็นไปตามที่ไทยเสนอไปสามข้อนั้นเขมรยอมรับกี่ข้อและเรายอมรับข้อเสนอของเขมรได้แค่ไหน สามข้อที่เสนอไปก็มี หนึ่ง ฝ่ายกัมพูชาต้องประกาศหยุดยิง สอง การหยุดยิงต้องเกิดขึ้นจริงและต่อเนื่อง สาม ต้องร่วมมือเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างจริงจังและจริงใจ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา สงครามก็เช่นกันต้องมีวันยุติ สุดท้ายก็อยู่ที่เขมรครับจะมีความจริงใจแค่ไหน ไม่ใช่เอาเวลาช่วงหยุดยิงแอบขนอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดนอีก ถ้าเป็นแบบนั้นก็มีรอบสาม แต่รอบนี้ถือเป็นผลงานของรัฐบาลและกองทัพที่ทำงานเป็นหนึ่งเดียวไม่มีใครแอบไปสั่งให้หยุดยิงจนไขว้เขวกันไปหมด ที่นี่คือจะตกผลึกกันแล้วนะครับว่า ทหารมีไว้ทำไมโดยเฉพาะพรรคส้ม ก็เพิ่งจะรู้ครับที่มาของคำว่าทหารมีไว้ทำไมนั้นมาจากไหน พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปก๊อปปี้มาจากใคร เพจตอดุลยากรเฉลยไว้อย่างละเอียด คำถามทหารมีไว้ทำไมมีที่มาจากไหน ประโยคคำถามนี้ปัจจุบันได้กลายเป็นบูมเมอแรงกลับมาถามทางพรรคส้มว่ารู้หรือยังทหารมีไว้ทำไม จนคุณโรมต้องหัวฟัดหัวเหวี่ยงหาว่าโดนปฏิบัติการ ไอ โอ ทำลายดิสเครดิตพรรคประชาชน ซึ่งคุณโรมอ้างว่าที่ผ่านมาพรรคประชาชนเรียกร้องมาตลอดว่าต้องการเห็นทหารอาชีพ เหตุผลต้นเรื่องก็เกิดจากคุณพิธาเคยไปปราศัยหาเสียงแล้วตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไม เมื่อคราวเลือกตั้งปี หกหก เย้ยหยันกองทัพว่ารบกับใครก็ไม่ชนะ ซึ่งหลังเหตุการณ์ปะทะไทยกัมพูชาคุณพิธาก็ออกมาชี้แจงว่าทหารมีไว้ปกป้องไม่ได้ปกครอง และที่ว่าไม่ชนะไม่ได้หมายถึงการรบด้วยอาวุธแต่แพ้ด้านอื่น โอดว่าโดนตัดข้อความสั้นๆไม่ได้ดูบริบทอื่นประกอบ ดังนั้นเพื่อความเป็นธรรมผมจะพาย้อนกลับไปดูที่มาที่ไปของคำถามทหารมีไว้ทำไมกันครับ จะได้เข้าใจบริบทที่ชัดเจนของคำถามทหารมีไว้ทำไม คำถามนี้เกิดขึ้นครั้งแรกจากนิธิเอียวศรีวงศ์โดยอาจารย์นิธิได้เขียนบทความทหารมีไว้ทำไมลงนิตยสารมติชนรายสัปดาห์เมื่อมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มุมมองของอาจารย์นิธิเป็นการมองโลกผ่านเลนส์ทฤษฎี Liberal Internationalism ที่มองว่ากฎเกณฑ์และสถาบันระหว่างประเทศจะช่วยระงับข้อพิพาทได้ แนวคิดเรื่องการดุลอำนาจนั้นเป็นเรื่องหลงยุคมาจากสงครามเย็นในภาวะสิ้นสุดสงครามเย็น แนวคิดความมั่นคงร่วมเป็นระเบียบโลกยุคใหม่ นั่นทำให้อาจารย์นิธิมองว่ากองทัพประจำชาติคือกระดุมที่ติดอยู่ปลายแขนเสื้อนอกซึ่งไม่มีวันได้กลัดกับอะไร แต่ต้องมีไว้เพราะเป็นธรรมเนียมที่เหลือตกค้างมาแต่อดีต คือมองว่ากองทัพไม่จำเป็นต้องมีไม่มีกองทัพจะมีโลกใหม่ที่ชีวิตผู้คนอาจดำเนินไปอย่างสงบสุขและสร้างสรรค์กว่าที่เราเผชิญมา และตบท้ายด้วยการเชิญชวนให้ช่วยตั้งคำถามว่าทหารมีไว้ทำไม ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำนักข่าวมติชนได้รายงานว่านิธิเอียวศรีวงศ์ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ แต่อีกหนึ่งปีต่อมาอาจารย์นิธิฝากเกษียรเตชะพีระชี้แจงปฏิเสธว่าไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่แต่อย่างใด เพียงแค่สนับสนุนนโยบายของพรรคอนาคตใหม่อย่างเปิดเผยเท่านั้น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณพิธาก็ใช้คำถามของอาจารย์นิธิทหารมีไว้ทำไมบนเวทีหาเสียงที่จังหวัดกาญจนบุรี ความส่วนหนึ่งบนเวทีหาเสียงก่อนจะถึงส่วนที่เป็นคลิปสั้นๆที่เป็นไวรัลคุณพิธาได้พูดว่า หลังจากที่สงครามโลกเสร็จไปก็มีระเบียบโลกใหม่ขึ้นมาสันติภาพเกิดขึ้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับกองทัพว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ มีกว่าสิบประเทศทั่วโลกที่ไม่มีกองทัพเป็นของตัวเอง แต่มันอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศ มันอยู่ที่ระเบียบโลกที่ประเทศแต่ละประเทศนั้นสามารถที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติภาพได้ และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นมา ไอ้ความท้าทายจาก สองสี่แปดหก มาจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วันนี้ที่เราพูดคุยกัน มันถึงได้ลดลง ลดลง ลดลง และความท้าทายทางทหารแบบนั้นก็กลายเป็นความท้าทายทางเศรษฐกิจ เป็นความท้าทายทางสิ่งแวดล้อม เป็นความท้าทายทางสังคมสูงวัย เป็นความท้าทายทางดิจิทัล ทุกวันนี้ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ยังมีอยู่ แต่มันไม่มีใครเอาทหารไปรบกันอีกแล้ว คำถามที่ผมเกริ่นมายืดยาวถึงขนาดนี้ ที่อยากจะชวนพี่น้องชาวก้าวไกลทั้ง ห้า จังหวัด รวมถึงพี่น้องกาญจนบุรีที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยว่า ทหารมีไว้ทำไม สิ่งที่คุณพิธาพูดมันตรงกับแนวคิดในบทความของอาจารย์นิธิเป็นอย่างยิ่ง ครับ ถ้าอยากฟังเต็มๆก็เข้าไปฟังในอ้างอิงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมตัดข้อความมาแค่สั้นๆ แต่จากที่ผมฟังเต็มๆแล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่คุณพิธาพยายามจะแก้ตัวในรายการคุณสรยุทธ์ว่าทหารมีไว้ปกป้องไม่ได้ปกครอง และที่ว่าแพ้ไม่ได้หมายถึงการรบด้วยอาวุธ แต่แพ้ด้านอื่นตามอ้างอิงนั้น มันฟังไม่ขึ้นครับ ครับ ทั้งหมดนี้ตอกย้ำคำพูดพิธามีพื้นมาจากศาสดาอย่างนิธิที่มีมุมมองสุดโต่งพร้อมจะสร้างหายนะให้กับประเทศ เดิมทีกล่าวกันว่าพรรคการเมืองใหม่ๆที่ไม่เคยเป็นรัฐบาลนั้น ดูใสๆความดีไม่มีความชั่วยังไม่ปรากฏ แต่วันนี้ไม่จำเป็นต้องได้เป็นรัฐบาลแล้วครับ แค่เป็นฝ่ายค้านก็พิสูจน์ได้แล้ว แนวคิดไม่ต้องมีกองทัพ เท่ากับระยำทำลายแผ่นดิน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ
Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty